สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Roblox All Star Defense อีกเช่นเคยผมนะก็มาต่อกันเลย part นี้เป็น part ที่ 3 แล้วผมนะ ผมก็เล่นไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลเวล 15 แล้วผมนะ เอาจริงๆ part นี้กะว่าจะมาโชว์ดีโอที่ผมได้จาก part ที่แล้ว ผมไปลองเล่นดูมันค่อนข้างจะเก่งใช้ได้ผมนะทำผมผ่านบทที่ 1 ไปเจอฟรีเซอร์แล้วชนะได้เลยนะดีโอแต่ว่าผมมาเจอตัวที่ดีกว่าผมนะ พอผมเล่นดีโอผ่านฟรีเซอร์เสร็จใช่ไหม ผมเจอกาชาที่มีตัวนี้ครับผมนะ น่าจะเป็น Ryuko มาโต อิใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดจากเรื่องคิลาคิว ผมก็ไม่คิดอะไรมากเว้ย ก็ว่าจะเปิดเพราะผมชอบตัวละครสาวๆ ก็เลยว่าจะเปิดเอาสาวๆ แล้วคุณเธอแค่ 3 ดาว ตอนแรกเปิดมาไม่คิดอะไร ปรากฏพอไปใช้โคตรโกง <laughs> คุณเธอมีท่าตีหมู่ที่โกงมาก วันนี้ผมจะมาเล่นคุณเธอผมนะ กลายเป็นตัว main ใหม่ผมไปเลยนามิคืออะไรลืมไปแล้วอ้าว <laughs> เก่งกว่านามิ และเก่งกว่าดีโอผมว่าใช่ คือคุณเธอเป็น 3 ดาวที่เก่งมากครับผมนะ เก่งแบบว่าในบรรดา 3 ดาวด้วยกันนี่หลายตัวสู้ได้ 4 ดาวก็เยอะมากครับผมนะ มาเราจะมาลองเล่นด่านฟรีเซอร์ผมนะ ผมจะมาผ่านด่าน สุดยอดด่านสุดท้ายของบทที่ 1 ในเกมนี้ให้ได้ดูกัน โดยที่ผมใช้ตัว Ryuko ตัว main ใหม่ของผมครับผมนะ ได้มาติดใจมาก คือคุณเธอตีติด AOE AOE คือตีหมู่แล้วคือโกงมากครับผมนะ โกงยังไงเดี๋ยวไปดูกัน นี่เป็นด่านใหม่นะด่านสุดท้ายผมนะผมก็จะลองเล่น Ryuko ปึ๊บ แต่ว่า map นี้คือมันกันเยอะมาก ผมจะมาวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน รู้ <laughs> จุดเกิดอยู่ตรงนั้นลากเหลือเกิน โอเคผมนะ ซึ่งคุณเธอราคา 400 ค่อนข้างจะแพงอยู่แต่ไม่เป็นไร คุ้มค่าแน่นอนที่ซื้อคุณเธอผมนะ Ryuko Ryuko เรียวโกะริว Ryuko โอเค <laughs> เรียกมันก็จะถูก ผมเคยดูเรื่องคีราคิวอยู่แต่ก็นานมาแล้ว ลืมไปหมดแล้วเป็นไงมั่ง รู้แต่ว่าคุณเธอนี่เป็นสาวเซ็กซี่ <laughs> รู้แค่นี้ คุณเธอเป็นคนที่ตีเร็วมากครับผมนะ แล้วก็ damage 15.82 นี่คือผม ค่อนข้างจะ freeze level คุณเธออยู่ เพราะว่าผมเห็นความเก่งคุณเธอผมรีบ freeze เลย คือคุณเธอเป็น 3 ดาวที่เก่งที่สุดแล้วมั้งในเกม ผมไม่รู้นะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น แต่ผมว่าคุณเธอเก่งที่สุดแล้วใน 3 ดาว หรือเปล่า <laughs> คือมันโกงมากอะท่าน พวกดีโอ4ดาว หรือตัวอะไร4ดาวนี่เทียบไม่ได้เลยถ้าผมลองเล่นมา เนี่ยผมนะก็อัปเกรดไป คือคุณเธอตีเป็นหมู่ไง ดังนั้นถ้าเกิดว่าแม่งมาติดต่อกันก็ไม่เกี่ยวเลย คือหลายตัวมันตีทีละตัวใช่ไหมถ้ามาเยอะมันก็ไม่ทันอะไรอย่างนี้ แต่คุณเธอตีเป็นหมู่ดังนั้นมาเยอะหรือมาน้อยไม่เกี่ยวเลยผมนะ เป็นตัวที่ทำให้ผมสามารถกด next wave ได้อย่างรวดเร็ว คือปกตินี่ก่อนจะกด next wave ต้องดูให้แน่ใจมันเคลียร์หมดใช่ไหม มีตัวนี้ผมกดรัวๆเลยเว้ย ก็ไม่เป็นไร คือโกงมากครับผมนะ Ryuko แต่ด่านนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับ Ryuko เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีจุด จริงๆ ถ้าเกิดเรามาซุ่มตรงแถวๆนี้จะดีกว่า แต่ผมรีบ ผมไปตั้งอยู่ตรงนู้น <laughs> จุดนั้นมันแสดงความสามารถไม่ค่อยทั่วถึงเพราะว่ามันแคบ ต้องวางไว้ตามทางโค้งผมว่าจะคุมพวก AOE ไง วางนี่อีก Next wave yes come on มารัวๆเลยก็ได้ครับผมนะตัวนี้คือแรงและก็ตีเป็นกลุ่มนี่คือสุดยอดเกินไป หลักๆแล้วผมจะสร้างคนเธออัปเกรดตัวหนึ่งให้พอตีตัว powerful ได้ นอกนั้นก็วางคนเธอให้ครบไปเลยผมนะ ดูฟันก็แรงนะคือฟันธรรมดาก็แรงแล้วดันตีเป็นหมู่ powerful มาแล้วนี่ไงแต่ว่าผมอัปเกรดไปแล้วผมจะอัปเกรดเพิ่มมาอีกสักตัวหนึ่งเพื่อความชัวร์ ก็ได้อยู่ไม่เป็นไรอัปเกรดไปเลย เนี่ยผมนะตีเป็นกลุ่มตารัวๆกดในเวฟเลยไม่ต้องกลัวด้วยมันทำให้ผมเล่นได้เร็วมากแต่ละรอบ ปกติตั้งนานเนี่ยกว่าจะผ่านแต่การที่ผมสามารถกด next wave ได้รัวๆคือทำให้เกมมันเร็วขึ้นเยอะเลย เป็นอะไรที่สะดวกมากๆเว้ยโคตรแหลมอะ ไม่รู้จะชมยังไง แล้วคือมันหาง่ายไงโอกาสออกมันง่ายเพราะว่ามัน3ดาวแค่3ดาวใช่ไหมล่ะ แบบโกงมากอะไม่รู้ว่าจะโกงขนาดนี้ ดูดิตอนนี้ผมก็ยังสบายๆอยู่เลย ที่เหลือก็แค่พยายามวางแต่ถ้าผมวางแถวนี้จะไม่ค่อยคุ้มแล้วเดี๋ยวอันต่อไปวางตรงนี้ไหม ตรงนี้จะเริ่มไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้ว มาวางตรงทางโค้งตรงนี้ต่อเดี๋ยว เผื่อหลุดมาก็มาเก็บตรงนี้ แต่จะหลุดมาไหมก็ยังไม่รู้เลยนี่ครับผมนะด่านสุดท้ายจะต้องเจอกับพวกที่เราเคยเจอมาในแต่ละบท จุดวางมันก็น้อย วางยังไงผมวางตรงนี้ได้อีกตัวไหม วางโอ้มันระยะสั้นไปแต่ถ้าเกิดอัปเกรดมันก็เพิ่มระยะอยู่ ตรงนี้ ได้ วางนี้ตัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวอัปเกรด เดี๋ยวทำวางให้ครบก่อนดีกว่า หรืออัปเกรดก่อนเอาจริงยังไงก็ได้อะผมอัปเกรดเลยก็ได้ อัปเกรดตัวนี้ให้เต็มมันจะได้ขยายพื้นที่มาตีตรงนี้ได้ผมว่าวางตรงนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ผมรีบ <laughs> นี่คือ step รีบครับผมเนี่ย <laughs> step รีบฆ่าอยู่ตรงหน้าฐานเลยคือตัวนี้มันเก่งจนมันทำ step นี้ได้ผมนะแล้วนี่พออัปเกรดไปขั้น2ก็จะเปลี่ยนชุดด้วยผมนะเห็นไหมเป็นชุดนักเรียนแล้วกลายเป็นชุดนี้ผมนะชุดโชว์พุงโชว์สะดือ <laughs> คือในการ์ตูนนี่เซ็กซี่นะในนี้นี่ <laughs> ดูพุงพรวยตัวมันเหลี่ยมเกิน <laughs> โอเคผมจะตั้งไว้ตรงนี้ต่อเลยกัน คุมตรงทางโค้งเอาไว้ ไม่รู้มันจะมาถึงตรงนี้หรือเปล่า <laughs> ตั้งไว้เนี่ยพวกมอนจะมาถึงนี่หรือเปล่าผมกด next wave รัวๆเลยผมนะได้ปุ๊บกดปั๊บได้ปุ๊บกดปั๊บไม่กลัวเลยเลย ตอนนี้เดี๋ยวรออัปเกรดขั้นสุดท้าย 1,750 เลยก็ได้มั้ง มันยังขายอีกตัวหนึ่งป่ะขายอีกตัวหนึ่งเหรอ ไม่เป็นไรอัปเกรดเลยก็ได้ เริ่มอัปเกรดเลยดีกว่า นี่ไงผมนะท่าสุดท้ายจะเป็นท่าดาบพายุหมุนวิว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  อย่างเท่ครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าอัปเกรดหลายๆตัวแล้วมันจะเริ่มมึนหัวเพราะทุกตัวแม่งหมุนกันหมด ปึ๊บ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 หมุนหมุนเห็นไหม คือตายเป็นกลุ่มมากันเยอะยิ่งตายกันไว พวกนี้นี่เหมาะมากกับการเก็บพวกตัวละครที่มากันรัวๆมันจะบางทีมันจะมาซ้อนกันใช่ไหมแต่ Ryuko นี่คือแบบว่าตบหมดเลยผมนะทั้งกลุ่ม นั่นแหละอัปเกรดได้แล้วต่อไปก็อัปเกรดตัวนี้ต่อ เนี่ยคือตายอยู่หน้าฐานไม่ได้ไปไหนเลยดูทางเดินนี่อย่างยาวนะผมไม่ต้องใช้เลยผมใช้แค่ตรงนี้พอ <laughs> ผมรู้ว่าด่านยากกว่านี้คงจะทำไม่ได้ แต่ตัวนี้3ดาวแล้วมันทำได้ขนาดนี้ในด่านสุดท้ายของบทแรกอะผมว่ามันสุดยอดมากเลยเนี่ย สุดยอด สมแล้ว ที่เป็นสาวเซ็กซี่ที่เราเล็ง <laughs> ไม่นึกว่าจะเก่งได้ขนาดนี้ผมเนี่ย ไม่นึกว่าจะโกงได้ขนาดนี้ไงหมุนหมุนหมุนเนี่ยมันจะเริ่มรัวแล้วเห็นไหมมี2ตัวยังมึนนะพออัพหมดนี่บอกเลยมึนหัว <laughs> เสียงนี่วิวไปวิวมาวิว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  <laughs> ยังงง สังเกตว่ายังไม่มาถึงตรงนี้เลยตูตั้งไว้ตั้งนานแล้วเนี่ย <laughs> มันจะมาถึงไหมก็ไม่รู้ next wave มาไวๆเลยกดตลอดผมนะเดี๋ยวนี้ next wave มาปุ๊บผมกดเลยผมไม่กลัวด้วยพอมี Ryuko ปุ๊บนี่คือแบบโหชีวิตสบายมาก เห็นทุกท่านบอกใน part ที่แล้วว่าโทกาก็เทพนะโทกานี่4ดาวใช่ไหม แต่เห็นบอกว่าเทพเหมือน5ดาวอะไรแบบนี้ถ้าเจอก็ผมก็จะรอเปิดแล้วกันแต่ผมยังไม่เจอ <laughs> ผมก็รอเหมือนกันเพราะเป็นสาวๆพอดีไงก็ว่าจะเก็บเหมือนกันแต่ว่าผมยังไม่เจอ ยังรีกาชาไม่เจอผมไม่ได้นั่งเฝ้าทั้งวันแต่ถ้านั่งเฝ้าทั้งวันอาจจะเจอ แต่ว่าวันนี้ผมยังไม่เจอเลย <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ผมเนี่ยเห็นไหมชีวิตสบายชีวิตชิวๆมันตายอยู่หน้าฐานไม่ได้ไปไหนเลยท่านเอ้ย <laughs> โกงเกินแค่3ดาวย้ำอีกทีผมว่ามันเป็นตัวที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่มาก ผู้เล่นใหม่คิดว่าจะเปิดตัวไหนผมว่าตัวนี้เลยหนึ่งเลยโอกาสออกมันง่าย ผมว่าใช้ไม่กี่เพชรก็น่าจะเปิดได้2เลยคือมีตัวนี้นี่ก็ชีวิตตอนแรกๆก็สบายอย่างผมเนี่ยบทที่1มีตัวนี้ตัวเดียวผ่านบทที่1ได้ทุกด่าน โกงเกิน <laughs> นะ แล้วถ้าเกิดใครยังไม่รู้วิธีการเล่นแมปนี้ของผมนะคือผมจะพยายามไม่เติมเงินผมจะพยายามเล่นด้วยความสามารถที่มีพยายามที่จะค้นพบด้วยตัวเอง ดังนั้นก็อาจจะคาดหวังให้ผมแบบว่าเก่งโกงๆไปเลยไม่ได้ผมนะผมก็ต้องใช้เวลานั่งฟาร์มนอนฟาร์มเหมือนกัน อย่างไอ้ด่านบทที่1นี้ผมก็ฟาร์มไปหลายรอบเลยนะ สาเหตุที่ผมฟาร์มหลายรอบเพราะอะไรเดี๋ยวพอเสร็จนี้แล้วเดี๋ยวจะบอก <laughs> ใช้เวลานานอยู่นะ มา next wave ทันทีอะไรอย่าวิ่งอย่าวิ่ง mini boss อย่าวิ่งยังไงก็ตายไม่รอด แล้วก็อัปเกรดผมนะเห็นไหมตอนนี้มันเริ่มมึนหัวแล้วเยอะเกิน <laughs> ตอนนี้นี่ผมได้4ตัวเต็ม max แล้วใช่ไหม ค่อนข้างง่ายผมนะไม่ซับซ้อนเหมือนนามินามินี่อัปเกรดแล้วมันจะตีได้ช้าลงใช่ไหมตัวนี้คืออัปเกรดก็ยังเร็วเร็วแล้วก็รัวขึ้นไป <laughs> เป็นอะไรที่สุดยอดมากนามิคืออะไรเลย part ที่แล้วที่รักนามิ part นี้คือนามิคือใคร <laughs> ลืมง่ายมากเห็นไหม wave 13แล้วนะยังไวเลยอ่ะคือกด next wave รัวๆได้อ่ะ next wave มาอีกอะไม่กลัวมีเยอะขนาดนี้แล้วไงกดรัวๆโอ้โหแม่ง ย้ำอีกทีว่ามันยังไม่มาตรงนี้เลยเนี่ย <laughs> มันจะมาไหมเนี่ยวันนี้ ตอนนี้ผมอัพแถวนั้นเต็มหมดแล้วผมเนี่ย ต่อไปก็จะมาอัพตรงนี้ต่อนี่ผมยังวางไม่ครบด้วยเนี่ยเดี๋ยวมาวางให้ครบเลยก็กัน <laughs> แต่ว่าตอนสุดท้ายฟรีเซอร์รู้สึกว่าอาจจะฆ่าไม่ทันเพราะฟรีเซอร์เล่นมันเยอะแต่ว่า Ryuko นี่เน้นตีหมู่กับพวก creep ธรรมดา ถ้าตัวนี้จะมีจุดอ่อนเพราะว่าเป็นตอนที่เจอบอสใหญ่สุด คือคุณเธอ damage จะไม่สูงพอที่จะฆ่าบอสใหญ่สุดได้อะไรแบบนี้ ว่าจะต้องมีตัวช่วยอะไรแบบนี้ผมมีนารูโตะคิดนารูโตะคิดผมลองเล่นแล้วหลายท่านบอกว่าเก่งผมไปลองเล่นแล้ว ไม่รู้นะผมว่ามันไม่ค่อยเก่ง <laughs> ผมว่ามันออกมาช้าไปนารูโตะอะนารูโตะผมไปลองเล่นในหลังใหม่ คือ90วิมันออกมาตัวหนึ่งใช่ไหมมันนานเกินไป ผมเล่นแล้วผมแพ้ <laughs> แต่กับ Ryuko ได้มานี่ผมไม่เคยแพ้เลยนะแต่นารูโตะคิดผมอัพนารูโตะไปผมแพ้ <laughs> เพราะมันออกมาช้าเกินอัพไม่ทันอะไรอย่างนี้ พออาจจะกากเองก็ได้เป็นไปได้อยู่ <laughs> เห็นทุกท่านทุกคนบอกว่ามันเก่งถ้าตูเล่นไม่ผ่านแปลว่าตัวอาจจะกากเองอะไรอย่างนี้ เฮ้ยแต่เมื่อกี้เห็นกีนิวโผล่มานี่เริ่มจะผ่านมาได้ใช่ไหม <laughs> แต่ไม่ทันแล้วมั้งมันจบแล้วล่ะ <laughs> นะ ดูครับผมนะ มันจบแล้วล่ะ <laughs> นี่ wave 15 wave สุดท้ายนี่เดี๋ยวฟรีเซอร์จะมาแล้ว ฟรีเซอร์ถ้าผมข้ามไม่ได้เนี่ยผมจะเริ่มวางนารูโตะ นารูโตะมันขั้นแรกมันก็ damage 120แล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างโอเค แล้วมันวางตรงไหนของ map ก็ได้ผมรู้ trick มาตอนผมเล่นออฟไลน์ ถือว่าใช้ได้เป็นตัวเก็บตกอะไรอย่างนี้ตัวเก็บตกบอสที่ดีนารูโตะ วางมาได้ครบ8ตัวเลยตอนหลังแล้วก็ไปตอดบอสบอสเลือดเหลือเท่าไหร่จาก Ryuko ก็ให้นารูโตะเก็บตกอะไรอย่างนี้ หมดยังมากันให้ไวเดี๋ยวให้ มากันต่อก็ยังไหวนะดูเดี๋ยว Ryuko แม่งหมุนจะตายหมดแล้วอะ <laughs> ไม่ได้มาถึงตรงนี้เลยกูเอาไปตั้งเยอะนี่ไงบอสมาแล้วผมนะมาดูว่าบอสจะเป็นยังไง บอสจะรอดจากพายุหมุน Ryuko ไปได้หรือไม่ อาจจะรอดเพราะผมอย่างผมบอกไปว่า damage มันนั่นไงโอ้ย ช้าไปนะมาถึงตรงนี้แน่นอนผมดูจากภาพแล้ว แล้วผมก็จะอัปเกรดตรงนี้ด้วยรอกันมา นั่นไงหมดแล้วผมนะ เนี่ยเมื่อตอนมันผ่านตรงนี้ไปได้ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วผมก็จะเริ่มขายทิ้ง นี่คือด่านสุดท้ายผมนะจะเริ่มขายทิ้งทันที พอพวกนี้ไม่ได้ตีแล้วผมจะขายทิ้งแล้วก็จะไปเริ่มสร้างตัวต่อบอสเหลืออะไรเหลือเลือด 2,000 โอเคผมจะสร้างนารูโตะอีกตัว ปึ๊บปึ๊บ โอเคปึ๊บ ซานาโตะมาต่อผมนะทุกตัวเลยให้ครบ8ตัวร่างแรก เมื่อสร้างปุ๊บมันจะออกมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะผมก็จะสร้างให้ครบ ตอนนี้ก็จะได้อีกประมาณ1,000 กว่า damage แล้วผมก็จะสร้างดีโอ ดีโอก็อัปเกรดให้เต็มเลย ดีโอนี่เป็นตัวที่ตีเร็วและตีรัวดีเหมือนกันผมนะและติดเลือดไหลด้วยถือว่าใช้ได้ เนี่ย ด่านสุดท้ายต้องใช้ step นิดนึงในการผ่านเรียบร้อยทีนี้ก็ลุมตาย ดีโอเก็บได้ไหมดีโอ ดีโอไอ้บาดีโอ ได้อยู่เหลือ200แล้วดีโอไม่ไหวเลยวะไม่ไหวจะขาย Ryuko ต่ออ้าวเรียบร้อยแล้วเหรอ โอเค นั่นแหละครับผมนะคือ step ที่ผมใช้ฆ่าฟรีเซอร์ได้ตัวหัวม่วงมาด้วยตัวกากสุดไม่ใช่เลย <laughs> นั่นแล้วผมนะ Ryuko โกงจริงคือถ้าเจอพวกลูกน้องนี่คือผ่านได้สบายยกเว้นบอสเราต้องมาหาตัวรับมืออีกทีแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็ขาย Ryuko ทิ้งก็สร้างตัวใหม่ เลยจำเป็นต้องมีพวกตัวแรงๆเอาไว้ครับผมนะ ซึ่งผมก็ได้เตรียมไว้แล้วจำโงกุลที่ผมเปิดได้จาก part ที่แล้วไหมผมมีโงกุล4ตัวท่านรู้ไหมผมเอาไปทำอะไรมาผมเอาโงกุล2ตัวไปรวมเป็นไซย่า1มาเว้ยเก็บวัสดุอุปกรณ์อะไรครบแล้วผมก็เอาอีก2ตัวไปรวมไปอีกตัวหนึ่ง เพราะอะไรเพราะว่าผมจะไปเก็บวัสดุมาเพิ่มแล้วก็จะรวมโงกุลไซย่า2 2ตัวให้กลายเป็นซูเปอร์ไซย่า3นั่นเองครับผมนะได้ข่าวว่าโงกุลไซย่า3นี่เก่งมากใช่ไหมผมจะสร้างด้วยตัวเองผมนะผมเปิดไม่ได้นะนี่ผมไปนั่งเก็บมาบอกเลยว่าใช้เวลาโคตรนานไปนั่งลงด่านบทที่1กว่าจะได้อุปกรณ์ครบอะไรอย่างนานแต่ว่าผมอยากจะมารวมในการอัดคลิปนี่ไงทุกท่านจะได้เห็นตอนที่ผมได้โงกุลไซย่า3ได้ข่าวว่าเก่งน่าจะเป็นตัวที่จะมาล้าตอนที่บอสรอดจาก Ryuko ได้ดี มาเรามารวมกันเลยครับผมนะ ผมไม่รวมหลังไมค์ผมได้ครบมาแล้วแหละแต่ว่าผมอยากจะมารวมให้ท่านเห็น ในตอน cast รวมร่างโงกุล ปึ้ม ได้แล้วอ้าวอ๋อต้อง unequip ก่อนโอเคโทษ <laughs> ตกใจหมดนึกว่าเลย <laughs> ฮะโอเคพอ unequip หมดแล้วผมนะ evo อัปเกรดโงกุลไซย่า3 mega rare ตัวแรกของผมนะ5ดาวใช่ไหมมันตัว5ดาวใช่ไหม โอเคใช่ดีด้วยผมนะโงกุลไซย่า3 5ดาวผมได้มาแล้วผมนะตัวแรกที่ทำเองด้วยทำตั้งแต่โงกุลอัปเกรดไปไซย่า1แล้วค่อยเป็นไซย่า3ผมนั่งเก็บทั้งวันนั้นไม่ใช้เวลาโคตรนาน <laughs> แต่ก็ได้มาแล้วผมนะตัว5ดาวตัวแรกเย้ งั้น part นี้ก็โอเคแล้วต่อไปผมก็คงจะเริ่มลงผมยังไม่เริ่มลงบทที่2เลยนะผมมัวแต่ลงเก็บชิ้นส่วนโงกุลไซย่า3จากบทแรกอยู่ตอนนี้ผมได้ครบแล้วต่อไปคงได้เริ่มลง story ต่อ ไม่รู้ว่าจะไปแวะ Infinite ก่อนไหม แต่ว่า story ผมกำลังมันน่ะคงจะ story ต่อแล้วมั้ง โอเค ไหนๆก็ท้ายคลิปแล้วเรามาลองเปิดกาชาดูแต่กาชานี้ผมไม่ค่อยสนใจ มีนี่เมกุมินจากโคโนซุบะป่ะ แต่ 2%เนี่ยน่าจะเก่งนะ พวก 5 ดาวน่าจะเก่งแหละคิรัวไม่แน่ใจว่าเก่งหรือเปล่านะม็อบไซโคนี่เก่งผมไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้สักอย่าง Go Summon มีอะไรไหมจะว่าไป ไอดีโอแบรนโดผมได้พิลล่าแมนมาแล้วผมนะ ถามว่าเอายังไงผมไป summon Go Summon เวลาที่ summon มันเปลี่ยนมาผมจะเช็คทั้ง summon ธรรมดาแล้ว Go Summon ถ้าเกิดมันมีตัวละครที่มีวัสดุไว้อัปเกรดผมจะเอามา ตอนนี้ผมได้พิลล่าแมน2อันแล้ว เข้าใกล้การอัปเกรด DO เป็น DO ภาค 3 ขึ้นไป นี่ผมรออยู่ว่า2ตัวนี้มันจะมากาชาตอนไหนถ้ามาปุ๊บผมก็เปิดหาเลย ผมได้อันนี้มาแล้วเตรียมไว้แล้ว2ตัว ดังนั้นไม่แน่ในอนาคตนะผมนะ ผมอาจจะได้ DO ภาค 3 ในเร็วๆนี้ ใครจะรู้ ผมว่าผมนี่พัฒนาไวเนี่ย <laughs> โอเค ผมจะเปิด2ทีพอ ผมไม่ค่อยสนใจในนี้เท่าไหร่อ่ะ มาปุ๊บ1ที กังไม่เหรอซาสึเกะ เฮ้ แล้วผมก็ได้ยินมาว่าเปิดทีละอันดีกว่าเปิด multi ไม่รู้นะว่าจริงแท้แน่แค่ไหน <laughs> แต่ก็มาอีกรอบหนึ่ง โอเคกาก โอเคผมพอ ไม่ได้ต้องการนะ แล้วมึงเกลือขนาดนี้ด้วยชิหาย ซาสึเกะนี่ก็รู้สึกว่าจะอัปเกรดได้นะ ก็จะมี อีโวได้ผมนะ ตัวละครนี่พร้อมแล้ว ซาสึเกะมีกี่ร่างเหมือนไซยะ3ป่ะหรือว่ามีแค่2ร่าง ถ้าเหมือนไซยะ3มันจะเก็บไว้ทั้ง4ตัว แล้วก็อัปเกรด2ตัวแล้วมารวมกันเหมือนที่ผมทำกับงกุล แหม่ มันเพลินตรงที่มันสามารถอีโวตัวละครแล้วได้ตัวละครระดับเทพโดยไม่ต้องไปลุ้นกาชา มันเหมาะกับคนที่ดวงกากอย่างผมนะ ผมยังเปิดไม่ได้ตัว5ดาวเลยในชีวิตในการเล่นเกมนี้ แม่งออกโคตรยาก ไม่รู้ทุกท่านได้กันได้ยังไง ผมต้องไปนั่งเก็บเอง <laughs> มันดีมาก มันคือแบบว่าพวกคนที่แม่งเกลือก็ไปหาอุปกรณ์มาเพื่ออัปเกรดด้วยตัวเองได้เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับผมนะ แต่ก็โอเคครั้งนี้ผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้กันนะผมนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามชมในวันนี้ผมนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานที่ผมได้เกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะตอนนี้ก็ขอไปก่อน goodbye and good night.